ครับสวัสดีครับช่อง LSMSPORT นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็วันพุธนะที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่คาราบาวคัพนะครับรอบสายสองทีมสุดท้ายครับเป็นปีศาจแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็คู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูเปิดมาเลทไทยต่อลูกควบนะฮะ ผลงานช่วงหลังของแมนยูนะก็มีเนี่ยฮะชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง นะโอ้โหคู่นี้จริงดราม่ามากครับมีเหตุการณ์สำคัญหลายจังหวะนะฮะแล้วก็แพ้ยังบอยนะฮะหนึ่งสอง ชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง นะครับชนะวูลแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ฮะแล้วก็ชนะเสมอเซาท์ หนึ่งหนึ่ง นะครับด้านเวสต์แฮมครับก็มีนี่ฮะแพ้แมนยูนี่แหละครับ หนึ่งสอง แมตช์ที่แล้วนะฮะแล้วก็แพ้ดินาโมซาเกร็บ หนึ่งสอง เสมอเซาท์ ศูนย์ศูนย์ เสมอคริสตัลพาเลซ สองสอง แล้วก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่หนึ่ง นะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะฮะรีแมตช์แมตช์ที่แล้วนะครับแมนยูก็ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะครับเก็บชัยได้แล้วถึงสามเกมตลอดสี่เกมหลังที่ผ่านมานะฮะแพ้เกมเดียวนะตลอดหกเกมหลังนะครับแมตช์นั้นโดนใบแดงครับแล้วก็พลาดเองด้วยนะครับถึงพ่ายแพ้มานะครับด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดฟอร์มที่หลังเล่นได้ดีนะเกมรับเกมรุกดูดีเหนียวแน่นนะครับนะมีจังหวะก็ทำที่ดีเกมรับก็มีจังหวะทำที่ดีนะครับแต่เกมเยือนฮะก็ต้องลุ้นหน่อยครับวันนี้นะวันนี้ต้องมาเจอนะปีศาจแดงอาจจะไม่ใช่ขุมกำลังหลักนะครับน่าจะ rotation ทีมนะแล้วก็แมตช์ที่แล้วนะเพิ่งแซงนะซิลชัยขุนคอนะครับไอ้เหี้ยเวสต์แฮมมันได้จุดโทษอ่ะ นาทีเก้าสิบบวกห้านะมีโอกาสที่เสมอที่แค่อาปัดได้ครับโอ้โหเกมนี้แม่งดราม่านะโคตรสนุกนะสนุกจริงๆนะโอ้โหเกมมันมีอะไรมากมายนะครับนะก็ถือว่าวันนี้เป็นการ rematch นะแก้ตัวกันนะแต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่ขุมกำลังหลักทั้งหมดนะน่าจะเป็นรองนะครับนะก็มีโอกาสที่แมนยูเล่นบ้านชนะไปได้ครับแต่ราคาต่อแพงเหลือเกินนะลูกควบนะ เรทไทยก็แมนยูเปิดมาครึ่งควบลูกนะแล้วก็ไหลไปหนึ่งลูกนะแต่ผมเช็คก่อนนะราคาไม่เท่ากันนะเรทไทยสองเป็นคาราบาวครับนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะราคาหนึ่งลูกนะครับ หนึ่งจุดแปด ลูกควบได้เต็ม ถ้าลองลูกควบ หนึ่งจุดแปด ถ้าลองหนึ่งลูกได้เต็มคู่นี้ผมลองเวสต์แฮมนะ ลูกควบเลยนะฮะผมคิดว่าแมนยู rotation แน่นอนนะต้องพักนักเตะมากครับกำศึกหนักตั้งแต่ยังบอยแล้วนะแล้วก็ต้องมาเจอเวสต์แฮมนะฮะผมคิดว่านักเตะอ่อนล้ามากนะครับนะตัวสำรองแมนยูค่อนข้างเยอะนะครับคิดว่า rotation ก็ยังมีสภาพพวกฟานเดอร์เบก คาวานี่นะฮะ ลินเดการ์ดเนี่ยพวกนี้น่าจะได้ได้ลงนะเต็มๆนะครับวันนี้นะฮะคิดว่าแมนยูชนะได้นะแต่คิดว่าอาจจะชนะไม่เยอะนะครับเวสต์แฮมฟอร์มดีนะระบบระบบทีมก็ดีครับคิดว่าสู้ตายเหมือนกันนะครับน่าจะแก้ตัวหน่อยนะโอกาสที่เวสต์แฮมวันนี้จะบวกก็น่าจะมีนะครับรอไปเลยลูกควบครับคิดว่าแพ้ลูกนึงนะมีโอกาสเสมอด้วยครับจัดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลยนะฮะ ส่วนคู่ที่สองครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลคาราบาวครับนะเป็นคู่ระหว่างไบรตันนะเจอสวอนซีนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอแชมเปี้ยนชิพนะคู่นี้แข่งกันตีหนึ่งครึ่งนะฮะสนาม เอเม็กซ์ สเตเดียมครับเป็นไบรตันต่อลูกควบนะฮะผลงานช่วงหลังของไบรตันนะเจ้าบ้านก็ชนะวัตฟอร์ด สองศูนย์ ชนะคาร์ดิฟ สองศูนย์ แพ้เอเวอร์ตันแล้วก็มีชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สองหนึ่ง นะครับด้านสวอนซีก็มีชนะพีมัดนะอาร์ไกลสี่หนึ่งนะฮะแพ้เปสตัน หนึ่งสาม นะครับเสมอฮาวซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เสมอมิลวอล ศูนย์ศูนย์ เสมอตันทาวครับ สามสาม ครับฟอร์มที่หลังก็หนักไปทางเสมอนะมีแพ้เกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งนะสวอนซีนะครับคาดว่านะครับไบรตันนะฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างดีนะยอดเยี่ยมมากนะครับก็เข้าวินมาสองเกมล่าสุดนะแล้วก็โกชัยรวมกันแล้วห้าเกมตลอดหกเกมหลังที่ผ่านมาแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะตลอดหกเกมหลังที่ผ่านมานะครับเล่นในบ้านด้วยวันนี้นะไว้ใจได้นะไบรตันนะส่วนทีมเยือนสวอนซีก็ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีหนักทางเสมอนะดูป้อแป้ป้อแป้ไงไม่รู้ดูแต่ฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยดีนะผีเข้าผีออกนะสวอนซีนะครับแล้วก็ยังไม่ชนะใครนะสี่เกมแล้วนะครับวันนี้ดูแล้วสวอนซีเป็นรองนะครับไบรตันในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะมีโอกาสเสร็จไบรตันนะ ก็ถ้าผ่านไม่ได้ก็รอบสิบหกทีมแล้วนะ ไบรตันน่าจะเอาอยู่นะครับ เรทเปิดออกมานะไบรตันต่อครึ่งควบลูกแล้วก็ไหลเป็นหนึ่งลูกแล้วก็ไหลเป็นลูกควบอืมไหลแพงจริงคู่นี้นะ ผมใช้ราคาปัจจุบันเรทนอกให้เลยลูกควบจริง หนึ่งจุดแปด นะ ถ้าลูก หนึ่งจุดหก ถ้าลูกครึ่งได้เต็มนะพรุ่งนี้ต่อไบรตันน่ะลูกควบก็ลูกควบไว้ดูตามฟอร์มน่ะไบรตันฟอร์มดีมากเล่นดีเล่นในบ้านด้วยคิดว่าชนะได้นะ ลูกสองอาจจะมีก็ได้นะเมื่อวานฟุตบอลแม่งยิงกันเละเทะเลยแมนซิตี้หกลูกเบรนท์ฟอร์ดเจ็ดลูกเงี้ยโอ้โหแต่ลูกสี่ศูนย์ลิเวอร์พูลสามศูนย์ สี่ศูนย์อะไรเงี้ยนะเออโอเควันนี้ก็อยู่ไบรตันในบ้านก็ได้คิดว่ายิงสองลูกได้อยู่นะยิงลูกหนึ่งก็หายครึ่งหนึ่งรับได้อยู่นะไม่เสียเต็มนะครับจัดไบรตันในบ้านนะครับที่เด็ดสองตัวนะวันนี้นะ คู่แรกก็อยู่นะเวสต์แฮมนะไปเยือนแมนยูครับคิดว่าราคาไหลไปเยอะหน่อยนะครับลองลูกควบมีโอกาสแพ้ลูกหนึ่งนะก็ได้ตังค์ดีนะครับมีโอกาสเสมอด้วยลองเวสต์แฮมเลยนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยราคาไบรตันค่อนข้างไหลไปเยอะเลยนะฮะยังไงก็ต้องอยู่ไบรตันนะโอกาสชนะสูงครับมีโอกาสยิงลูกสองด้วยครับส่วนซีฟอร์มไม่ดีนะขอเป๋เป๋อีกแล้วนะครับคิดว่าไบรตันยิงได้สองลูกนะครับจัดไปเลยนะฮะแนะนำไว้ดีๆครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดกันได้เลยนะฮะบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไว้หน่อยครับเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆครับท่านสามารถคลิกเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์กราบสวัสดีครับ